บรรยากาศเช้านี้ครับ ตลาดเทศบาล
ไป
ตำบลศรีสงคราม
เราบุเยอะ
เอาไปแกล้งบ่
เออ
ได้เจ๊ยัง
นี่ไงผักสะแงะ นี่ผักสะแงะ ผักสะแงะ
คืออย่างผักอย่างนี้
แค่นี้ไง หอมมากเลย จะเอาบ่
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
เขาอยากกินแกงมันเนี่ย
แกงหน่อไม้บ่บ่มีหน่อไม้
อืม มีมีหน่อไม้มีอยู่เด้
หน่อไม้ยะนางมีบ่ มันมีเออ ใช้หน่อไม้อยู่ไส
โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาร้านเพิ่นอยู่ไส
ไม่ตรงยางออกไปทาง
อ๋อย่างไปทางพุ่น
แต่ก็ยังน้ำข้นเราไป
เออนั่นเด้ย่างไปหาเพิ่นน่ะ
ใส่รวมด้วย
เลยครับ หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
มื้อแลงครับ งานของ ประธานห้างครับ อับ
โอ้ยแม่เราไข่
โอ้นี่เด้เพิ่นขายโอ้แม่นบ่
บอกคุณลาเราอยู่พี่
โอ้อยู่ โอ้อยู่ทางพุ่นโอ้นี่เด้นี่
เมื่อนี่เป็นรักที่ใส่รู้
บ้านหยังก่อน
นาพระไทย
บ้านนาพระชัย
อันนั้นก็ใส่ มันก็ได้ เออได้นะลูกได้นะขอบใจหลาย ไปกันเลยแล้ว ถ่ายให้ดูนะ เป็นตะแพงแต่ว่าพวกแล้ว จะมาบนหนีฟ้า ไปเลย เดี๋ยวไปนึงไปนึง ค่ะ น่ารักก่อนแบบ อาคิม ถ่าย ถ่ายรูปไปฝากยายก่อน ยายมากหลาย แม่แม่ยืนถ่ายรูปก็ต้องแม่ หนึ่งสองสาม โดจริงจริงจริงเป็นไง เอาไข่หมดเดี๋ยวยังถามอีกเลยลูกค้าบ้านไหน
เอาพอนนท์ไปทางไหนล่ะ
เนื้อเขียงเนื้อ
พอนนท์อยู่เคียงเนื้อนี่ได้เนื้อควายพร้อมกัน
เนื้อบัฟฟาโล่เนื้อบัฟฟาโล่
เออ หากินยากเลย
ได้เนื้ออะไรมาเนื้อบัฟฟาโล่
ตามหาอยู่
อย่างดีเลย ทอดพี่ตา
โอ้ย พอสิตาบอยู่เนาะเนี่ยได้เนื้อควายอย่างดีเลย
เป็นพี่มอนิงและจ้อยดิ
คุณไหน เรือแหวนห้างน้อยเนาะ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก คิดเห็นเกาลุ้นแต่เกาเนาะอะไรเนาะ
ว่าละลายในปาก
เนี่ย ลูกชิ้นเกาลุ้นลูกชิ้นเอ็นแต่เกานะ
ไปไปทางไหนต่อ
พักพัก
พัก
ไม่คนว่าทางใด ไปเต้นเห็ดขอ แม่รอ
จะจะจะลืมตรงแล้วปัจจุบันอีเมลมันอีเมลเป็นมือเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปไหนลูก
เซลฟี่ก็ได้
รอได้หรอได้แต่ว่า
อีแม่เบิ่งซุมือหนูเอาคือบ่เห็นลูกข่อย
ซื้อพริกสด ซื้อน้อยนึงก็ได้
เจ๊เจ๊เจ๊เขามีบอกแม่ข่อยก่อน
บรรยากาศคึกคืนครับ ตลาด ตลาดยังเกาะเทศบาลศรีสงครามเนาะ จังหวัดนครพนม
เอาใส่จังไดล่ะได้จังไดล่ะติดเต้ติดเต้ติดเต้ ย่านไปไปห้องงานย่านบ่เห็น
เรื่องครับพอกัน เป็นงานของ ประธานห้างครับ จังหวัดนครพนม พี่น้องที่อยากจองบัตรวันที่สามสิบก็ทักเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยครับ
ขวเนี่ยเส้นน้องไม่สมให้รุ่มร่องนี่เขาใส่อีตู้อย่างไป ตู้ล้าวอ่ะตู้ไหน
แบบแกงหน่อไม้เนี่ยมั้งเออแบบแกงหน่อไม้นั่นน่ะ
ตู้ล้าวอ่ะ
แม่น
นี่ตู้ล้าวมันบ่ ขวน้องไม่สม
ซื้อไปแล้วบ่แม่นบ่
ชื่อเนี่ยเสียแต่เขาว่า
โอ้ยอยากถ่ายรูปแม่มัน
เอาผู้ถ่าย ถ่ายเพิ่นแหน่ พี่น้องอยากซื้อบัตรทางทางเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาไปตอบข้อความครับ วันที่สามสิบธันวาคมนี้งานผาป่าครับ ที่บ้านหนองคู บ้านหนองอุ๋งอิ๋ง สถานที่เก่า สถานที่โรงเรียนครับ ของเก่า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบอน
หันหลังมาทางนี้ หันหลังมาทางนี้
แล้วด้วยค่ะเดี๋ยวเอาเปิดเอาเลยค่ะกล้อง เปิดเอากล้องเลยค่ะ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขทุกคนครับ
แจ็คบ่รู้แสดงอยู่ไสเนาะ ยังอยู่แจ็คแจ็ค
มื้อแลงครับพอกัน บ้านยังเกาะบ้านนา
นาพระชัย
นาพระชัยครับ เป็นงานของประธานห้างครับ ที่นครพนม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ